เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดท่าทอง พระราชทานเพลิงศพ นายศิริพงศ์ หังสพฤกษ์ถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี นายศิริพงศ์เป็นบุตรของนายบรรจงกับนางกิจจาหังสพฤกษ์ เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ด้านวิศวกรรมโยธา จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล สหรัฐอเมริกา เริ่มรับราชการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จากนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมชลประทาน ต่อมาย้ายไปสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จนดำรงตำแหน่งสำคัญ เช่น อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ และรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายศิริพงศ์ได้มีโอกาสรับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการพระราชดำริต่างๆภายหลังเกษียณอายุราชการ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัย และพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน และที่ปรึกษาสถาบันตามลำดับ ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับรองศาสตราจารย์ณัฐาหังสพฤกษ์